บุญญัง คุเลทุหลัง บุญอันโจรนำไปไม่ได้ บุญนะ คนมีบุญ มีชีวิตอยู่ก็มีความสุข ล่วงลับไป ก็บุญจะนำพาไปสู่สุคติ คือโลกสวรรค์ อันนี้คือบุญนำไป คนมีบาป ตอนมีชีวิตอยู่ก็มีความทุกข์ ละโลกนี้ไปก็ไปทุคติ คือนรก สัตว์เดรัจฉาน เปรต อสุรกาย การทำบุญอุทิศ บางทีเราก็อุทิศไป คนตายไปบางทีก็ไม่ได้รับ บางทีบางคนบางทีก็ได้รับ คนที่ตายไปแล้วถ้าไปตกนรก ก็จะไม่ได้รับผลบุญที่ลูกหลานอุทิศไปให้ แต่ถ้าตายไปเป็นเปรต อันนี้บุญที่อุทิศไปให้ก็จะได้รับ เป็นพวกเปรตก็จะได้รับ ไปเป็นสัตว์เดรัจฉาน สัตว์เดรัจฉานก็ไม่ได้รับ สัตว์เดรัจฉานเขาก็มีอาหารกินของเขา ไปอยู่บนสวรรค์ เขาก็ไม่ได้รับ เพราะเขามีบุญ เขาไปเสวยผลบุญของเขา แต่ถ้าไปเป็นตกนรกหรือเป็นเปรต ก็จะได้รับตอนที่มีบุญข้าวประดับดิน ข้าวกระยาสารท เพราะว่าเขาจะปล่อยพวกสัตว์นรก เปรต อสุรกายออกมารับบุญจากลูกหลาน ปีหนึ่งก็จะปล่อยมาทีหนึ่ง ก็ถือว่าปีหนึ่งก็ได้กินทีหนึ่ง นั่นเอง แต่ถ้าไม่ใช่ช่วงระยะข้าวประดับดินเดือน 9 เดือน 10 ข้าวกระยาสารท เขาจะไม่ปล่อยพวกสัตว์นรกเปรตอสุรกายมา เขาก็จะทนทุกข์ทรมาน แต่พอถึงเทศกาลเดือน 9 เดือน 10 ก็เรียกว่าเหมือนคล้ายๆ ปล่อยนักโทษได้เยี่ยมญาติอะนะ ปีหนึ่งนักโทษก็จะเยี่ยมญาติครั้งหนึ่ง แต่ถ้านักโทษหนักๆ เขาก็ไม่ให้มาเยี่ยมญาติ เขาไม่ให้ออกมา บางทีก็มีเทศกาล หรือว่าเป็นวันเยี่ยมนักโทษ เขาก็ปล่อยมาให้เยี่ยมนักโทษ ก็ได้กินข้าวกินปลา พบหน้าเพื่อนฝูงพ่อแม่ สามีภรรยา เพราะฉะนั้นนี่คือบุญอุทิศนะ แต่ถ้าปกติ ถ้าไม่ใช่เป็นข้าวประดับดินหรือข้าวกระยาสารท เราทำบุญไป ถ้าเขาตกนรกอยู่ เขาก็ไม่ได้รับ เพราะเขาก็จะไปทรมานอย่างเดียว อาหารของเขาคือรับผลกรรม แต่ถ้าเป็นเปรตก็เปรตมีหลายชนิดนะ อันนี้ก็พอเทศกาลเดือน 9 เดือน 10 ก็จะปล่อยมารับบุญ แต่ต้องเป็นของลูกหลานทำบุญให้ เพราะว่าคนอื่นเขาก็ทำบุญให้ญาติพี่น้องคนอื่นเขา ลูกหลานแล้วก็ทำบุญให้ญาติพี่น้องเรา แต่ถ้าเราจะคิดดูเนาะ ญาติพี่น้องเราเนี่ยมันก็เยอะเหมือนกันนะ ตระกูลของพ่อ ของปู่ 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 ไม่รู้กี่ปู่แล้ว ของย่า ของย่า ของย่าอีกไม่รู้กี่ย่า ของตา ของยายอย่างเงี้ย โอ้ ถ้าเรานับดูมันก็ไม่รู้ มันก็เยอะแหละนะ แต่ถ้าเขาเหล่านั้น ถ้าไปเป็นเปรตเป็นผีอยู่ก็อาศัยแต่กับลูกกับหลาน แต่ถ้าลูกหลานไม่ทำไปให้ ปีหนึ่งเขาก็ไม่ได้กินนะ ถ้าลูกหลานทำมาให้ เขาก็จะได้กินอาหาร พอได้กินแล้ว บางทีอาจจะหมดกรรมหมดเวรก็ไปเกิดใหม่ อันนี้คือการทำบุญอุทิศนะ ก็จึงเป็นประเพณีสืบทอดกันมา คนตายไปแล้วก็ทำบุญ 7 วัน 100 วัน หรือเทศกาลเดือน 9 ข้าวประดับดิน เดือน 10 บุญข้าวกระยาสารท บุญอุทิศไปให้ เขาเหล่านี้ก็จะได้มากินอาหารหวานคาว แต่อาหารหวานคาวเหล่านี้ก็คือจะต้องไปถวายพระนะ เขาจึงจะได้กิน ให้พระรับประเคนก่อน ไม่ใช่เราทำกับข้าวกับปลาแล้วก็ไปวางเลย แล้วก็ส่วนมากตามตำราเขาก็บอกว่าเปรตผีจะไม่ได้กิน ก็จะมีแต่พวกมดแมง ก็ต้องไปประเคนพระ ให้พระรับประเคนให้ก่อน ไปถวายพระ พระรับประเคนให้ ญาติพี่น้องถึงจะได้กิน อันนี้คือบุญอุทิศ ปีหนึ่งเขาปล่อยพวกผีพวกเปรตมา เดือน 9 เข้าประดับดินก็ดี เดือน 14 ค่ำ เดือน 9 เดือน 10 ข้าง 15 ค่ำข้างขึ้น 15 ค่ำข้างแรม เราก็ไปทำบุญอุทิศให้ปู่ย่าตายาย ญาติพี่น้องเนาะ เราไม่รู้ว่าเขาอาจจะไปเป็นเปรตเป็นผี หรือไปเป็นเทวดา ถ้าเขาเป็นเทวดาเขาก็รับรู้ว่าลูกหลานทำบุญให้ เขาก็จะอวยพรอวยชัยให้เรามีความสุขความเจริญ พวกเปรตพวกผีเหมือนกัน เขาได้กินแล้ว เขาก็จะอวยพรอวยชัยให้เรา แต่ถ้าเขาไม่ได้อยู่ได้กิน เขาอาจจะว่าหรือสาปแช่งเราก็ได้นะ ว่าเราเป็นผู้มีไม่มีกตัญญูกตเวที ไม่รู้บุญรู้คุณนะ บางทีเราก็ไม่รู้ไม่แน่ว่าชีวิตของเรานั้นจะไปตกทุกข์ลำบากยังไงเนาะ เดือน 9 เข้าประดับดินก็ดี เดือน 10 ก็ดีก็ทำไป เพราะว่าเป็นวันที่เขาปล่อยพวกผีพวกเปรตมารับบุญจากลูกหลานนะ